ฟื้นฟูไต รักษาไตเสื่อม เร่งระบบเผาผลาญไวๆให้คุณไตดีขึ้นพุงยุบและให้คุณอายุยืนไม่ต้องไปฟอกไตนะครับ ห้ามกิน ยี่สิบ สิ่งนี้นะฮะ แล้วให้กินสิ่งนี้แทน คนที่เป็นโรคไตไม่รู้สิ่งนี้นะครับ ว่าไตมีหน้าที่อะไรบ้าง หนึ่งเลยก็คือควบคุมระดับน้ำ สอง ระดับเกลือแร่ในร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นโซเดียมโพแทสเซียมนะแมกนีเซียมคลอไรด์ไบคาร์บทุกเกลือแร่เลยไตควบคุม สาม คือไตคุณควบคุมแรงดันนะฮะ สี่ไตคุณควบคุมการสร้างวิตามินดี ไตคุณเป็น step สุดท้ายที่ช่วยสร้างวิตามินดีจากแสงแดดแบบนี้นะฮะ เวลาคุณโดนแดดเนี่ย แดดคุณจะเปลี่ยนคอเลสเตอรอลที่ผิวหนัง ไปที่ตับไปที่ไตนะฮะ แล้วไตคุณเนี่ยก็เปลี่ยนวิตามินดีเป็น active form แล้ววิตามินดีนะครับมีหน้าที่หลายอย่างเลย ตั้งแต่ควบคุมระบบเผาผลาญ ควบคุมเรื่องแคลเซียมในเลือด ช่วยตับทำงาน ช่วยดูดซึมแคลเซียม ช่วยบำรุงสมอง ช่วยบำรุงระบบประสาท ช่วยลดปวด ช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดี ช่วยในเรื่องของหัวใจหลอดเลือด และภูมิคุ้มกันนะครับ แล้วไตคุณนะครับยังมีหน้าที่ขับออกของเสีย ของเสียมีอะไรบ้าง แล้วอะไรที่เป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยไต วิตามินของปลอม วิตามินราคาถูก วิตามินที่คุณภาพไม่รู้ โดยเฉพาะวิตามินในออนไลน์ใน Shopee กับลาซาด้า ดังนั้นวิตามินต้องเลือกกินให้ดี โดยเฉพาะวิตามินดี โอเมก้า สาม แมกนีเซียม พวกนี้บำรุงไตคุณนะครับ แล้วก็แครนเบอร์รี่สกัดบำรุงไตคุณนะครับ ใครที่ไตไม่ดีป่วยบ่อยภูมิคุ้มกันไม่ดีนะครับ ระบบเผาผลาญไม่ดีเนี่ย ไอ้สี่ตัวที่หมอบอกมานะฮะ ลองเสริมดูแล้วอาจจะดีขึ้นนะครับ ใครอยากได้ถามใน inbox นะฮะ พิมพ์ว่าโอเมก้า ใครอยากได้วิตามินตัวไหนของหมอก็พิมพ์ชื่อวิตามินนะฮะ แล้วก็ทักน้องแอดมินใน inbox นะครับ โปรตีนอะไรที่ทำร้ายผู้ป่วยโรคไตก็คือโปรตีนจากสัตว์แปรรูป หนึ่ง ไส้กรอก สอง แฮม สาม แหนม สี่ หมูยอ ห้า ปูอัด หก ลูกชิ้น เจ็ด โบโลน่า แปด ไส้กรอก เก้า สลามี่ สิบ สแปม สิบเอ็ด เปปเปอโรนี สิบสอง พวกเนื้อลมควันนะครับ สิบสอง โปรตีนสัตว์เหล่านี้โคตรแย่ต่อไตและเร่งมะเร็ง เร่งกระดูกพรุน เพราะเกลือเยอะมากและไม่มีกากใยเลยนะครับ ดังนั้นผู้ป่วยโรคไตระยะ สอง ระยะ สาม เอ ระยะ สี่ ก็ต้องดูดีๆก่อน ระยะ ห้า ให้กินจากพืชหรือไข่ขาวพอหมอโอ๊คเลยทำโปรตีนพืชสกัดไบโอพิวร์ที่มีกากใยสูง หกพัน มิลลิกรัม มีวิตามิน สิบ รายการ และมีโปรตีน สามสิบสี่ กรัมต่อ หนึ่ง ซองนะครับ ผู้ป่วยโรคไตระยะ หนึ่ง สอง สาม เอ ทานได้สำหรับผู้ป่วยระยะ สาม บี ระยะ สี่ หรือระยะ ห้า ทานได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณคำนวณโปรตีนออกมาแล้วหรือยังนะครับ โปรตีนอะไรเป็นพิษต่อไต คนเป็นโรคไตห้ามกินหนึ่งคือโปรตีนจากสัตว์แปรรูปคืออาหารสีแดง หมอมีสูตรอาหารสีแดงนะครับ ใครอยากได้ก็พิมพ์ว่าสีแดงหรือพิมพ์ว่าต้องห้ามแล้วกัน ให้ไปกินโปรตีนที่อยู่ในสูตรอาหารเหรียญทอง มันก็คือโปรตีนจากพืชหมอโอ๊คเลยทำโปรตีนพืชไบโอพิวร์นะฮะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเรื้อรังสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะฮะเป็นความดันเป็นไขมันนะครับให้คุณกินโปรตีนที่มีฤทธิ์เป็นด่างนะครับโปรตีนอะไรทำร้ายไตโปรตีนที่มีฤทธิ์เป็นกรดนะครับจากไส้กรอกต้องห้ามเลยผู้ป่วยโรคไตนะหรือนมแพทย์ที่มีชื่อว่าโปโตชัวไวตาชัวเอนฟาชัวไม่ได้ดีต่อผู้ป่วยโรคไตเลยนะครับเป็นผู้สูงวัยอายุ เก้าสิบ นอนติดเตียงจะกินโปรตีนพืชไบโอเพียวของหมอโอ๊คได้ไหมคำตอบก็คือต้องดูค่าครีแอตินีนแล้วก็คำนวณโปรตีนก่อนว่ากินโปรตีนถึงหรือยังถ้าคุณกินโปรตีนถึงนะครับหมอก็เลยอยากจะบอกว่าไม่มีความจำเป็นที่คุณจะไปหาโปรตีนเสริมมากินถึงแม้จะเป็นโปรตีนพืชของหมอเองก็ตามนะฮะกินอาหารธรรมชาติให้เป็นยาร่างกายคุณไม่ได้ป่วยเพราะคุณขาดยาหรือขาดอาหารเสริมร่างกายคุณขาดสารอาหารขาดโปรตีนขาดกากใยขาดวิตามินขาดไขมันดีขาดแป้งที่ดีดังนั้นถ้าคุณเป็นโรคไตนะครับระยะ หนึ่ง สอง หรือ สาม เอ กินโปรตีนพืชจากผักผลไม้จากธัญพืชจากถั่วจากไข่ขาวจากปลาเนื้อขาวและจากไก่ซึ่งหมอโอ๊คผลิตสูตรโปรตีนพืชไม่มีน้ำตาลไม่มีกากใยไม่มีไขมันเลวมาให้นะครับผู้ป่วยทุกโรคกินได้ยกเว้นไตวายระยะ ห้า และระยะ สี่ ขอดูสูตรพิมพ์ว่าโปรตีนพืชใน inbox ครับไตเสื่อมระยะ สาม กินวิตามินบำรุงไตค่าไตจะดีขึ้นไหมต้องบอกว่าอาจจะดีขึ้นเพราะมันมีหลายปัจจัยเรื่องค่าไตนะครับถ้าเรามี mindset ว่าฉันกินวิตามินบำรุงไตอย่างเดียวแล้วไม่ทำอย่างอื่นเลยแล้วไตฉันจะดีขึ้นผมบอกเลยว่าความคิดแบบนี้ไม่ถูกต้องครับถ้าคุณคิดว่าคุณจะกินวิตามินแค่ตัวใดตัวหนึ่งแล้วชีวิตฉันทำเหมือนเดิมชีวิตฉันดื่มหวานกินหวานกินเนื้อแปรรูปดื่มนมวัวกินเค็มกินน้ำปลากินซีอิ๊วกินของทอดสูบบุหรี่นอนดึกกินเหล้าเป็นเบาหวานความดันไม่คุมเบาหวานไม่คุมไขมันไม่คุมนะฮะผมไม่แนะนำให้คุณกินวิตามินอะไรเลยแบบนั้นเพราะคุณกินไปคุณก็จะเสียเงินฟรีไม่ต้องการให้เพื่อนๆโดนใครหลอกให้ซื้ออะไรทั้งนั้นและหมอไม่ต้องการให้เพื่อนๆกินของหมอเลยถ้าคุณกินแล้วคิดว่ามันเป็นยาวิเศษกินแครนเบอรี่สกัดบำรุงไตของหมอจะทำให้ค่าไตดีขึ้นไหม ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆปรับพฤติกรรมอย่างอื่นด้วยไหม ดังนั้นใครอยากดูสูตรนะฮะแครนเบอรี่สกัดบำรุงไตนะฮะพิมพ์ว่าบำรุงไตหรือพิมพ์ว่าลดยูริก แล้วสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำเพิ่มนะฮะและเป็นสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยโรคไตคือ หนึ่ง ดื่มน้ำซุปชอบกินน้ำซุปเค็มๆอันนี้ไตพังจากการกินเกลือเยอะเกินไป สอง คือซีอิ๊วนะฮะสามคือน้ำหวานน้ำผลไม้ทุกอย่างที่มีรสหวานรวมถึงนมแพทย์มันคืออาหารแปรรูปนะครับสี่นะฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับหกนะฮะคือเรื่องของปลาร้านะฮะส้มตำปลาร้านี่ต้องห้ามเลยนะครับเจ็ดคือกะปิแปดนะครับคืออาหารดองเก้านะฮะคือพวกเนื้อแปรรูปที่หมอได้บอกไปอันที่เก้านะฮะสมุนไพรจีนนะฮะหรือยาจีนหรือยาต้มหรือยาชุดระวังให้ดีเลยนมต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยเป็นโรคไตผู้ป่วยเบาหวานผู้ป่วยระบบเผาผลาญผิดปกติหรือผู้ป่วยที่เป็น non alcoholic fatty liver disease นะฮะหรือว่า เอ็น เอ เอฟ แอล ดี ก็คือนมเปรี้ยวนะครับอย่าโดนการตลาดหลอกว่าโปรไบโอติกส์มันดีแล้วมันมีอยู่ในนมเปรี้ยวแล้วเราต้องดื่มนมเปรี้ยวนะฮะต้องบอกงี้ว่านมเปรี้ยวถ้าจะดื่มดื่มแบบนมเปรี้ยวไม่ใส่น้ำตาลและไม่มีน้ำตาลเทียมซึ่งในโลกใบนี้ตอนนี้ยังไม่มีครับมีแต่โปรตีนพืชของหมอเนี่ยที่ไม่มีน้ำตาลเทียมและไม่มีน้ำตาลเลยนะครับเวลาเพื่อนๆนะจะซื้อโปรตีนหรือจะซื้อนมกินต้องดูน้ำตาลเทียมด้วยทุกแบรนด์โปรตีนออกมาเยอะมากการตลาดกันหนักๆเลยว่าไม่มีน้ำตาลผมอยากจะบอกว่าโปรตีนมันไม่ควรจะมีน้ำตาลอยู่แล้วและที่มันไม่ควรมีเลยก็คือน้ำตาลเทียมแต่โปรตีนที่ดีในนมที่ดีควรจะต้องใส่พวกหล่อฮังก้วยและหญ้าหวานแค่สองอย่างนี้แล้วถ้ามีโปรไบโอติกส์ได้ก็จะดีน้ำต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยไตนะฮะคือน้ำผลไม้พาสเจอไรส์อัดกล่องนะครับหรือน้ำผลไม้คั้นหรือน้ำผลไม้สกัดเย็นพวกนี้คุณดื่มน้ำตาลเพียวๆเข้าไปในร่างกายแล้วน้ำตาลที่เยอะเกินไปในร่างกายคุณเนี่ยทำให้หลอดเลือดฝอยที่ไตมีปัญหานะฮะใครยังไม่ได้ดูสูตรน้ำฟื้นฟูบำรุงไตของหมอก็สามารถทักใน inbox พิมพ์ว่าสูตรน้ำนะครับโยเกิร์ตทานตอนไหนดีที่สุดตอนไหนก็ได้ครับแต่หมอแนะนำแบบนี้ฮะให้กินโยเกิร์ตกับโปรตีนพืชของหมอแทนข้าวเย็นแล้วให้คุณกินผักผลไม้แล้วคุณระบบเผาผลาญจะดีขึ้นนะฮะความอ้วนจะลดลงไขมันจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้นแน่นอนดังนั้นกินโยเกิร์ตกับโปรตีนพืชของหมอเป็นมื้อเย็นกับฟักทองกับถั่วธัญพืชกับผลไม้กับ cacao nibs แบบนี้นะฮะแล้วคุณจะสุขภาพยอดเยี่ยมนะฮะเครื่องดื่มอะไรผู้ป่วยไตไม่ควรกินนะครับก็คือน้ำอัดลมนะฮะหรือน้ำที่มีความซ่าพวกโซดาน้ำที่กินแล้วมันซ่ามันท้องอืดไม่ควรกินเลยอันต่อไปที่ไม่ควรกินเลยสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะครับโยเกิร์ตที่มีรสหวานโยเกิร์ตที่ผสมผลไม้เชื่อมไม่ควรกินเลยแล้วก็ขนมต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยไตก็คือขนมถุงขนมกรุบกรอบผักอบแห้งผลไม้อบแห้งนะครับไม่ดีมากๆสำหรับผู้ป่วยไตนะครับผลไม้ต้องห้ามสำหรับผู้ป่วยไตนะฮะจะมีเรื่องของผลไม้แห้งเนาะผลไม้กระป๋องที่ผู้ป่วยไตไม่ควรกินสุดท้ายก็คือเรื่องของอาหารสำเร็จรูปทุกอย่างเลยนะฮะหรืออาหารอุ่นไมโครเวฟนะครับเป็นสิ่งที่ผู้ป่วยโรคไตไม่ควรกินเลยโปรไบโอติกของหมอควรทานตอนไหน ก่อนนอนนะฮะหรือว่าหลังตื่นนอนนะฮะหรือว่าหลังมื้ออาหารประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับคุณหมอคะแสบร้อนระหว่างเอวและสะโพกด้านซ้ายนะฮะคือโรคอะไรต้องไปตรวจครับต้องมีการซักประวัติตรวจร่างกายส่งผลแลบวินิจฉัยแยกโรคถึงจะวินิจฉัยได้นะฮะโปรตีนพืชอร่อยมากค่ะกินทุกวันวันละซองบางวันอยู่นอกบ้านสองซองเลยค่ะตอนนี้สุขภาพดีมากคนทักว่าดูสดใสดีใจที่ได้เจอคุณหมอนะคะแชร์แล้วนะคะขอบคุณมากเลยครับใครที่อยากเรียนไม่ลองผิดลองถูกนะฮะแล้วก็สามารถคอมเมนต์โพสต์ถามคำถามต่างๆในกลุ่มเรียนได้นะครับมีสูตรอาหารให้เป็นร้อยอาหารเลยนะฮะแล้วก็มีเพื่อนอยู่ในนั้นหลายร้อยคนที่ช่วยกันดูแลสุขภาพนะฮะที่ช่วยกันเปลี่ยนชีวิตพิมพ์ว่าสนใจ วี ไอ พี นะครับเป็นมะเร็งไตมีไตข้างเดียวกินโปรตีนพืชได้ไหมต้องกลับไปดูที่ค่าไตนะครับว่าค่าไตเท่าไหร่วันนี้หมอฝากไว้ประมาณนี้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ